ก็โอเค วันนี้เรามาพบกับเกม Clash of Clans นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย บ้านโดนตีแตก ผมพยายามที่แบบจะอัพพวกเหล่านี้แล้ว Queen ยังเลเวล1อยู่เลยอะ ผมอัพไอ้ King เวล19ต่อไปก็เวล19ใช่ไหมล่ะ ผมจะอัพจนกว่า King จะเวลเต็มนั่นแหละ ส่วนนี้ผมก็แบ่งมาอัพ1คนอัพไอ้นู่น ส่วนอีก1คนอัพไอ้นี่ ไอ้นี่ให้ตันไปเลย มันน่าจะตันอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย อันนี้แหละ ก็สำหรับวันนี้เราก็ <laughs> ขอกำลังเสริมกัน <laughs> กำลังเสริมมาแล้ว วันนี้เราก็มาตีอันนี้กันดีกว่า เราจะมาตี บ้านที่ได้คุ้มที่สุดในบ้านนี้ตีไม่แตก แต่ก็มีโอกาสคุ้มอยู่ แต่ ยังไม่ต้องเสี่ยงหรอก ผมต้องการถ้วย ตอนนี้อยากอัพแรงแล้ว โอ้ อันนี้ยิ่งไม่แตกเข้าไปใหญ่เลย น่าจะตึงเปี้ย สำหรับกิจกรรมใหม่ที่เป็นกิจกรรมไอ้ที่มันขึ้น100บนไอ้หอคอยพ่อมดอันเนี้ย มันเป็นกิจกรรมที่ดีอยู่นะ มันแจกของอยู่นะ มันแจกเป็นบูธลดคูลดาวน์อะไรพวกนี้แหละ โอ้ อันนี้น่าตีนะเนี่ย น่าตีแบบสุดๆเลยอะ แต่บ้านแดงอะ <laughs> บ้านแดงแล้วอะแล้วก็มีป้อมเพลิงด้วย ป้อมเพลิงอะอันตรายที่สุดแล้วล่ะ อันนี้ยกสูงตีมังกรไม่ได้ แต่มันมีเนี่ยหอคอยเพลิง หอคอยเพลิงอาจจะอันตรายที่สุดแล้วล่ะ ในตอนนี้นะ ถ้าเป็นตอนเวลตันอะหอคอยเพลิงนี่ค่อนข้างจะแบบ ธรรมดาไปเลย <coughs> ก็ โอ้อุ้ย <laughs> บ้านอย่างนี้กินฟรีเลยครับ นี่เลยแล้วก็ทำสิ่งนี้ แล้วก็เคลียร์เลยนะ เจ้ามังกรน้อย แตก มันเป็นป้อมยกสูงขึ้นหรือป้อมมันนั้นธรรมดา โอ้โน อย่าพัดมันดี โยนระเบิดมัน บอลลูนผมยังเวลสี่เอ้ยเวล5แล้วนี่ จะเวล6แล้ว ขอแค่ทำอะไรสักอย่าง สิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับผมตอนนี้ก็น่าจะเป็นไอ้ป้อมเนี่ยแหละ ป้อมสายฟ้าเนี่ย มันตีเร็วนะ ตีแรงด้วย สำหรับมังกรก็คือแบบถือเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลย ต้องรีบทำลาย เดี๋ยวผมว่าผมได้งัดอันนี้ออกมาใช้แน่เลยอะ ไม่อยากจะงัดออกมาเลย มันเป็นของที่แคนส่งมาให้ แต่เอาออกมาใช้อยู่ดีแหละ <laughs> มีเอาไว้ใช้ทั้งทีเนาะ เอ้า อ๋อ เอาย้ายที่ได้ มังกรเผามันลูก เผามัน มังกรตีป้อมสายฟ้าสิ อย่าไปตีนั่น ป้อมสายฟ้า เออ ปัง อุ้ย เลือดมังกรเหลือไปทำไมเนี่ย เรียบร้อย ตี 300% ก็เรามาดูตัวนี้ดีกว่า นี่ตัวใหม่ที่ผม ได้ไปลองเล่นมาแล้วด้วย แล้วเราไปเล่นดูแล้วแต่ตัวเนี้ยเพิ่งลองครั้งแรกเลย ถ้าเกิดไม่ได้นับรวมไอ้ที่มันให้โจมตีอันเนี้ยนะ เอ้ยไม่ใช่นี่ดิอันนี้กิจกรรมนี้เนี่ยผมโจมตีได้3ดาวเลย <laughs> แล้วดูสิ่งที่ผมโจมตีดิ คือไอแนวตรงแถวๆเนี่ยป้อมสายฟ้าหมดเลย ส่วนตรงนี้ก็มีป้อมสายฟ้าเล็กน้อยอ่ะ ตรงนี้อันตรายสุดๆ ผมตีได้3ดาวแบบตอนนั้นคือแบบดีใจมากๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยตีได้3ดาวเฉย โอเค เรามาดู damage ของเขากันดีกว่า damage 170 พลังชีวิต 1,800 ได้อยู่นะ แต่เขาจะโจมตีไอ้นี่ก่อนเลยไอ้ป้อมไอ้หอคอยพ่อมด ประเภทความเสียหายคือประเภทเป้าหมายเดียว เป้าหมายพื้นดินและอากาศ หอคอยพ่อมด ในที่อยู่อาศัย 20 เลยเหรอ ความเร็วในการเคลื่อนที่ 32 แม่มดฝึกหัดที่บินเหนือสนามรบเพื่อปลดปล่อยเหล่าวิญญาณแม่มด เธอเกลียดพ่อมดจอม เบ่งบนหอคอยสุดหรูเป็นที่สุด <laughs> รู้แล้วทำไมเขาถึงโจมตีนี่ นี่แล้วนี่นะ ตัวนี้ตีแรงนะ เอ้ยไม่ใช่ตีแรงเลือดเยอะ แล้วอยู่กันหลายคนอ่ะคือปอมพังไอ้พวกอันเนี้ยสบายสบายเลยพวกบังเกอร์ไอ้ไม่ใช่กำแพง เป็นอัศวินเป็นซามูไรหรือเป็นหุ่นยนต์กันแน่นะ ใช่แล้ว เปก้าสามารถพังทะลุกำแพงที่ขวางระหว่างเธอกับป้อม เอ้ยเป็นเธอเหรอ เป็นผู้หญิงเหรอ ช่างเถอะ โอเค เป็นประเภทบิน ดังนั้นเราก็เอาสายบินมาเต็มเลย คือเป็นสายบินของแท้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอ่ะ สีนี้เหรอ ถ้าตรงไปก็น่าจะได้อยู่นะ ไม่โดนนั้นเฉยเลย แล้วก็เอาสิ่งนี้มา ตรงนี้เลยแล้วกัน เป็นประเภทที่โจมตีเป้าหมายเลย สถานภาพการโจมตีก็ประมาณนี้แหละ มันจะไม่ work อ่ะ มันไม่ work ทุกคน มันไม่ work อ่ะแต่ได้ดาวหนึ่ง มันไม่ work เลยไปดีกว่า ได้ดาวหนึ่งก็พอละไม่ต้องเสียดาวด้วย มันไม่ work อ่ะมันเล่นไม่ได้ คือ มันต้องเล่นยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่นสายยักษ์ดีกว่า เอายักษ์สัก15ตัว แล้วก็ นี่4ตัวระเบิด ไอ้ที่เหลือเป็นพ่อมดให้หมดเลย ส่วนอาคมก็เอาเป็นเพิ่มเลือด2เร่ง1แล้วก็แช่แข็ง1ตอนนี้ผมอัพเป็นพ่อมด อัพเป็นเวล7ใช่ไหมเอ้ยเป็นอัพเป็นเวล6แล้วบอลลูนก็อัพเป็นเวล6คือบอลลูนมันสวยนะ <laughs> คือแบบอัพเป็นเวล6แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย แต่มันก็เหมือนเดิมคือมันพังได้ ส่วนพ่อมดก็ ถ้าอัพแล้วจากเดิมเป็น ผ้าคลุมสีอะไรนะ ดูหน่อยแล้วกัน จากเดิมเป็นผ้าคลุมโอ้ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ เอ้าอันนี้ตอนที่อัพแล้ว เวลาอัพเหลืออีก14ชั่วโมงแป๊บเดียวแหละ ที่ผมบอกว่ามันดีมันมีอยู่หลายที่เลยนะมันแจกเนี่ย สำหรับที่พวกเราจะอัพไอ้พวกอุปกรณ์ของ ฮีโร่ เนี่ยหายากอยู่นะไอ้นี่ก็เก็บไว้นะครับแนะนำเก็บไว้ แล้วมันก็ตอนนั้นมันมี buff นะ buff ไอ้พวก รางวัลที่ได้ก็ ที่รับแล้ว เนี่ยมันเป็น buff ไอ้เนี่ย การฝึกกองกำลังอาคมและเครื่องจักรถล่มเมืองใช้ทรัพยากรและเวลาน้อยกว่าปกติ 30% ผู้กล้าใช้เวลาเยียวยาลดลง 30% นี่ดีสุดๆเลยนะ ส่วนเหรียญเวทมนต์เนี่ยผมแนะนำให้เก็บไว้นะ เพราะมันเอามาแลกนี้ได้อันนี้คือของดีนะ ดูตอนนี้ยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผม ลองไปตีนี่ให้ดูแล้วกัน นี่นะ ก็ เนี่ยเวลาเรา เดี๋ยว เนี่ยดูตรงควีนให้ดีๆนะ เนี่ยมันพออัพเต็มแล้วมันจะไม่รู้ว่าอัพเต็มหรืออะไรนะ มันแยกมาสามร่างคือมันดีมาก เหมือนเรามีควีนสามตัวแต่แค่เวล12อะ ส่วน clan ของผมก็เป็น clan ที่มีผู้เข้าอยู่แค่ 45 คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็โอเคสำหรับเกมในวันนี้ก็เป็นเกม Clash of Clans นะครับสำหรับเกมนี้ก็สามารถโหลดได้นะครับทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย